สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูชยานีนะคะในหัวข้อเรื่องของการ ใช้กล้องจุลทรรศน์แล้วก็การประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ค่ะ คุณครูขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ข้อมูลนะคะ เรื่องของการประดิษฐ์ นะคะของการประดิษฐ์กล้องนะคะ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้การประดิษฐ์กล้อง จุลทรรศน์กันนะคะเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่ากล้องจุลทรรศน์มีไว้เพื่ออะไรนะคะ สำหรับกล้องจุลทรรศน์นะคะเป็น อุปกรณ์สำคัญนะคะที่ใช้ดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นปกติถ้าไปโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะในห้องแลบหรือห้องวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะอันนี้ให้ดูภาพกล้องตัวแรกนะคะกล้องจุลทรรศน์เครื่องแรกที่ประดิษฐ์โดยโรเบิร์ตฮุกนะคะกล้อง เครื่องนี้ที่โรเบิร์ตฮุกนะคะใช้ในการศึกษา เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือเซลล์ของพืชนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ถ้าเรามาโรงเรียนได้ถ้าเด็กๆไปโรงเรียนได้นะคะก็จะได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่เราเรียกว่าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะเดี๋ยวกูจะ ไล่มาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งก็คือลำกล้องคือส่วนนี้นะคะตัวนี้เป็นลำกล้อง นะคะส่วนที่สองเป็นจานหมุนเลนนะคะจานหมุนเลนจะอยู่ส่วนนี้นะคะส่วนที่สามเป็นเลนใกล้วัตถุเด็กๆจะสังเกตว่ามีตัวเลขนะคะมีจำนวนเลขแล้วก็มีเครื่องหมายคูณนะคะนี่ความหมายคือมันจะมีกำลังขยายสิบเท่านะคะสิบเท่า ต่อไป นะคะเลนใกล้วัตถุอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นสี่สิบคูณนั่นหมายความว่ากำลังขยายสี่สิบเท่านะคะเลนใกล้วัตถุนะคะ หนึ่งร้อยคูณก็คือหนึ่งร้อยกำลังขยายหนึ่งร้อยเท่านะคะ เวลาใช้นะคะเราก็จะมาดูแล้วกันว่าเราต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะเราจะเริ่มใช้ ที่เลนใกล้วัตถุ สิบเท่าก่อนนะคะทีนี้มาดูลำดับที่หกก็คือที่หนีบสไลด์คือตัวนี้ค่ะที่หนีบสไลด์ก็คือสไลด์ที่เราวางสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยเราจะวางบนสไลด์แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ก็จะมีที่หนีบนะคะอันที่เจ็ดจะเป็นคอนเดนเซอร์นะคะและอันที่แปดก็จะเป็นหลอดไฟ นะคะตัวนี้เนี่ย มันเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเพราะฉะนั้นตัว คอนเดนเซอร์กับหลอดไฟนี่จึงมีความสำคัญนะคะก่อนใช้เราก็จะต้องเปิดไฟตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อให้ส่องไปที่ สไลด์ของที่เราวางเซลล์ไว้นะคะส่วนลำดับที่เก้าก็จะเป็นเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้ตานะคะตรงนี้จะเป็นลำกล้องส่วนบนสุดนี้ก็จะเป็นเลนส์ใกล้ตาเวลาที่เราจะดูนะคะเวลาที่เราจะดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่บนสไลด์ตรงนี้เราก็จะต้องเอาตามาส่องที่เลนส์ใกล้ตานะคะ สำหรับขยายนะคะภาพนั้นจะขยายกี่เท่าเนี่ยเราก็จะเอาเลนส์ใกล้วัตถุคูณกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาเราก็จะได้ขนาดของกำลังขยายภาพที่ขยายว่าเป็นกี่เท่านะคะส่วนลำดับที่สิบจะเป็นแขนกล้องนะแขนกล้องอันนี้ก็จะมีความแข็งแรงนะคะสิบเอ็ดจะเป็นแท่นวางสไลด์ทั้งหมดเลยนะคะแท่นวางสไลด์สีดำสิบสองจะเป็นปุ่มปรับภาพหยาบ เวลาที่เราวางสไลด์แล้วก็จะต้องมาหมุนปุ่มปรับภาพหยาบนะคะแล้วก็ลำดับที่สิบสามปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ ถ้าเราต้องการความละเอียดมากๆนะให้ภาพชัดเจนนะคะเราก็จะมาปุ่มปรับ ปุ่มปรับภาพละเอียดตรงนี้นะคะแล้วก็สิบสี่เป็นส่วนประกอบสุดท้ายที่ครูพูดถึงวันนี้ก็คือฐานกล้องฐานกล้องตัวนี้นะคะก็จะเป็นฐานที่เราใช้วาง กับพื้นนะคะเวลาใช้ก็พื้นจะต้องเรียบนะคะส่วนเวลาที่จะเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์เราก็จะใช้มือด้านหนึ่งจับที่ฐานแล้วก็มืออีกด้านหนึ่งก็จะจับที่ บริเวณนี้ค่ะบริเวณแขนกล้องถ้าจะเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็ เวลาดูก็ต้องวางฐานกล้องเนี่ยนะคะให้ ขนานกับพื้นนะคะให้ติดกับพื้นนะคะเราก็จะสามารถใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ได้ในการส่องดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เรามองไม่ชัดหรือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอันนี้เราจะเจอในห้องแลบของโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ อันนี้จะเป็น ภาพที่ เด็กนักเรียนนะคะนักเรียนใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะในการส่องดูในที่นี้เด็กๆส่องดูอะไรส่องดูเซลล์ปากใบของต้นกาบหอยแครงต้นกาบหอยแครงคือต้นนี้ค่ะนะคะแล้วสิ่งที่เด็กๆดูก็คือปากใบนะคะบริเวณนี้อันนี้ภาพนี้จะได้จากการส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะเด็กๆสามารถเตรียมนะคะเด็กๆสามารถเตรียม เซลล์นะคะการเตรียมเซลล์แบบนี้เราเรียกว่าเตรียมเป็นสไลด์สดเด็กๆเตรียมได้โดยการเอาเปลือกใบของเปลือกต้นหอย ใบของต้นกาบหอยแครงเนี่ยนะคะมาฝานเป็นให้บางที่สุดนะคะแล้วก็เอาไปวางบน แผ่นกระจกที่เราเรียกว่าสไลด์นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำหยดลงไปก่อนที่เราจะเอาไปส่องดูนะคะเราก็จะเห็นภาพนะคะเหมือนกับที่คุณครูให้ดูแล้วก็คือเราจะเห็นภาพปากใบซึ่งจริงๆแล้วเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่พอเราส่องดูกับกล้องนะคะกับกล้องจุลทรรศน์ เราจะเห็นปากใบได้ชัดเจนนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากเด็กๆต้องเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านดังนั้นเด็กๆจะไม่มีกล้องจุลทรรศน์นะคะในการส่องดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือส่องสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เรามองไม่ชัดนะคะคุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะของการใช้กล้องการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ ที่เราเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ DIY นะคะ Do it yourself นะคะเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่สามารถประดิษฐ์ได้เองแบบง่ายๆใช้วัสดุที่มีอยู่นะคะแล้วก็เป็นเศษวัสดุและ อาจจะลงทุนได้ไม่ลงทุนบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็สามารถใช้ส่องดูสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่รอบๆตัวเราหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปดู อ่าเดี๋ยวคุณครูขอเตรียม สไลด์นิดนึงนะคะเพื่อให้เด็กๆได้เห็น ได้เห็นอุปกรณ์นะคะในการทำอุปกรณ์ในการในการทำกล้องจุลทรรศน์แบบ DIY นะคะซึ่ง อ่านะคะซึ่ง นักเรียนนะคะนักเรียนได้ทำไว้น่าสนใจมากๆนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายๆนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่านะคะเด็กๆมาติดตามดูกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสัตคุณมาอุอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่หนึ่งวันนี้ผมจะมาประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ DIY วัสดุมีดังนี้ครับ มี เลเซอร์ถอดเอาเลนส์ข้างในนะครับ สองกระดาษลัง นำมาเจาะรูกับตุ๊ดตูจะได้เท่ากับเลนส์ครับ ยางยืดครับ สิ่งที่ผมจะนำกล้องจุลทรรศน์มาส่องนะครับ มี ตัวอุงครับ มีลูกไลครับ มีหนอนนกครับ มีใบมะกรูดครับ และมี มอสครับ เรามาดูวิธีการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์กันนะครับ วิธีที่หนึ่ง เอาเลนส์แกะออกจากเลเซอร์ครับ จะได้เลนส์แบบนี้ครับ สอง นำกระดาษลังมาเจาะรูกับวัตถุครับ สาม นำเลนส์มาติดกับกระดาษลังที่เจาะรูครับ ต่อไป นำยางยืดมาติดกับกระดาษลังทั้งสองข้างครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ ประโยชน์ของกล้องจุลทรรศน์ DIY คือ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่าย สอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม สิ่งของใดเล็กๆ สามารถส่องให้สิ่งของนั้นใหญ่ได้ครับ ขอบคุณครับ
เด็กๆเห็นไหมคะว่านะคะเด็กๆจะเห็นว่าการใช้กล้องจุลทรรศน์ DIY หรือกล้องจุลทรรศน์ที่ประดิษฐ์ขึ้นเองเนี่ยนะคะก็สามารถนะคะใช้ทดแทนกล้องจุลทรรศน์ในห้องวิทยาศาสตร์ได้พอประมาณนะคะเพราะว่านะคะเพราะว่าในขณะที่เราเรียนออนไลน์นะคะเรา ไม่สามารถไปใช้ห้องแลบได้เราก็สามารถประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาใช้เองนะคะก็เป็นสิ่งที่ เด็กๆทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะเพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่ยากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูจะมีอีกหนึ่งคลิปนะคะที่จะให้เด็กๆเนี่ย นะคะที่จะให้เด็กๆได้ดูว่า ถ้าเราสนใจสิ่งใดรอบๆตัวเรานะคะแล้วเราอยากดูรายละเอียดให้ชัดขึ้นเราก็สามารถใช้กล้องจุลทรรศน์ DIY ที่เราประดิษฐ์ขึ้นสังเกตรอบๆบ้านนะคะเด็กๆก็จะได้เห็นในสิ่งที่แปลกตานะคะในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่า เราจะเห็นได้ชัดขนาดนี้เราไปชมเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่หนึ่งวันนี้ผมจะนำกล้องจุลทรรศน์ที่ผมประดิษฐ์เมื่อคลิปที่แล้วเราจะนำมาส่องวัตถุและสิ่งมีชีวิตต่างๆรอบตัว จะมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
ด้วงคือสัตว์เลี้ยงของผม ส่วนที่เห็นเป็นเขี้ยวสองข้างคือหัวของด้วง ที่เห็นเป็นเส้นๆคือขนของด้วง และมีขาจำนวนสี่คู่ แปดขาครับ และด้วงมีลำตัวเป็นปล้อง และที่จุดจุดจุดสีดำๆคือจุดหายใจของมันครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกและตื่นเต้นเหมือนผมหรือเปล่า เพราะบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็น เมื่อเราส่องกับกล้องจุลทรรศน์ DIY แล้ว เห็นเป็นภาพแปลกตาครับ ขอบคุณครับ
อ่านะคะ โอเคค่ะ เด็กๆคะคงจะแปลกตาแปลกหูแปลกตาไปกับน้องเฟรนนะคะ เจ้าของคลิปนะคะที่ทำผลงานนะคะ กล้องจุลทรรศน์ DIY นะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ จริงๆจะมีเด็กๆประดิษฐ์กันเก่งมากๆ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยหาไม่ยากนะคะ ขอบคุณเด็กชายสัตคุณหมาอุนะคะ น้องเฟรน ห้องเรียน เอส เอ็ม ที ป สี่ทับหนึ่งค่ะ ที่ ทำคลิปดีๆนะคะสร้างกล้องจุลทรรศน์ DIY แล้วก็ ทำคลิปดีๆนะคะส่งคุณครูมานะคะก็ อยากเอามาให้เด็กๆเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเองเพื่อใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะโดยเฉพาะในการเรียนวิทยาศาสตร์ถ้าเราได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นนะคะโดยใช้อุปกรณ์ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนี่ยคุณครูว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูชญานี ขัตติยมานนะคะต้องขอบคุณนะคะที่ ทุกคนได้ตั้งใจดูแล้วก็คาดหวังว่าจะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ